HacLiT。
ฮะกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับแฮร์รี่กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive นั่นเองนะครับผม ก็ช่วงนี้มีกระแสนะครับ ช่วงนี้มีกระแสจากชุดของ อาโกะเปล่าวะ เออ น่าน่าจะชื่ออาโกะนะครับ ที่ชุดที่แบบ โอ้ สุดยอดราตรีเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานวันเมื่อวานมีชุดของอ่าโชโลโกะเปล่าวะ มันชื่ออะไรไม่รู้ เออ ที่เป็นหมูแมวเออ นั่นแหละนะครับ ก็มีชุดว่ายน้ำมาด้วย ซึ่งโอ้โห เมื่อวานนี่แบบอยากได้นะ แต่ว่าอืมไม่มีเพชรก็เลยไปฟาร์มมาเมื่อวานนะครับ ฟาร์มมาแล้วก็วันนี้มีเป็นอีเวนต์ซึ่งอันนี้จะเป็นอีเวนต์ที่เหมือนเขาบอกว่าอ่าอีเวนต์พิเศษที่จะครบรอบอะไรพวกนี้นะครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีปะ เออซึ่ง วันนี้ก็จะมีอ่าที่ผมจะมาเปิดด้วยเนี่ยก็จะมีอ่าตู้ของอุยนะครับ อุยเนาะน้องน่ารักนี่เออน้องนักเรียนที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับผมแล้วก็เป็นเกาะเกาะสีม่วงคืออะไรอ่ะ <laughs> อันอันนี้ไม่รู้ เกาะสีม่วงคืออะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับผมก็คือเป็นเออเขาชื่ออะไรอ่ะนินาตะโอ้โหนี่คือแบบสุดๆอือหือคือ โอ้ my god ยอดเลย <laughs> เออภัยสังคมของเซนเซนี่มาแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเปิดอะไรก่อนดี คือมันน่าเปิดไปหมดเลย <laughs> เออ แล้วก็มันจะมีเอ่อเป็นเหมือนกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ ที่อ่าอะไรเปิดเจ็ดวันใช่ไหมเปิดเจ็ดวันฟรีนั่นเองนะครับ ก็เออเหมือนเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกิจกรรมที่เปิดร้อยครั้งอ่ะเออร้อยครั้งฟรี ซึ่งจะมาในแต่ละวันทั้งหมดสิบวันเออกิจกรรมจะมีทั้งหมดสิบวันนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้เปิดไปละประเดิมไปแล้วสิบโลแรกนะครับผม เนาะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ซึ่งเอ่อผมก็ไม่รู้ว่า meta มันมีอะไรมั่งนะ ก็ใครมีข้อมูลหรือใครมี tier list อะไร เอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมขอฝาก อ่าวางไว้ใต้ description หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาเล่นเกมนี้จริงๆจังๆนะ เพราะว่าผมไปติด Princess Connect Re:Dive ไปติดพวกเกม HoYoverse ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่านะครับ ก็เลยทำให้เกมนี้มันหายหายไปด้วย แล้วก็ในช่วงที่หายหายไปผมก็ อ่ายุ่งค่อนข้างยุ่งไปเล่นทำนู่นทำนี่นะครับ ก็ไปฟาร์มด้วย อันนี้ก็เลยไม่ได้มาเล่นเลยนะครับ ก็เลยเวลก็ตันอยู่ที่ สี่สิบห้า ก็ตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ แต่ว่าเพชรเนี่ยก็เข้ามาเกมมาเมื่อวานแต่แจกเยอะมากเลย เออ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้ก็แจกเยอะพอๆกับอ่า Princess Connect Re:Dive เลย ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเป็นเกมที่แบบเน้นเติมมากกว่าก็เลยหายไปช่วงหนึ่งนะครับ โอเค แต่ถ้ามันเป็นประมาณนั้นเนี่ย ก็อยากจะพยายามเล่นละกัน แต่ว่าตัวละครเยอะมาก ตัวละครเยอะมากแล้วแบบ คิดดูเปิดทีแบบ ไม่ไหวไม่ไหวนะเออ โอเควันนี้เรามีอยู่ประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับก็เดี๋ยวมารุยกันเลยนะ เก้าพัน เพชรว่าจะได้อะไรมั่งแล้วก็มีอันนี้มีให้เป็นซื้อตั๋วเหรอโอ้สี่ร้อยกว่าบาทอ่าหกร้อยเก้าสิบเก้าเนาะอ๋ออันนี้มีอันนี้เป็นการันตีไปเลยกับอันนี้เป็นแพ็คเลือกนักเรียน นะครับแล้วก็บวกสิบด้วย บวกสิบดาวเอ้ยบวกบวกไอ้นี่บวกกดสิบโลเออ recruitment กับการันตีเมนต์อ๋ออ๋อนี่นี่นี่อันนี้การันตี อันนี้เป็น recruitment คือเลือกเลย อ๋อโอเคขอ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 ดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเออใช้คำว่าเดี๋ยวค่อยเติมก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจะได้เติมไหม เออถ้าเกมมันฟาร์มเยอะผมก็ไม่ค่อยจะเติมกันสักเท่าไหร่ นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เปิดอุยก่อนแล้วกันเราเปิดสลับไหมเราเปิดสลับไหม หรือหรือหรือรวดเดียวไปเลยอืมเอาละ คือ เก้าพัน เพชรเนี่ยมันได้ประมาณแค่ประมาณเจ็ด ถึงแปดโลปะ ไม่ไม่ไม่รู้ อืมไม่รู้แต่ว่า อ๋อนี่ไงมันก็มีมันก็เขียนอยู่นี่ว่าเพิ่มโอกาสได้อ้าวโอเคเปิดตู้ไหนก็เปิดแต่ว่าอันนี้จะได้ เรทมากกว่าปะอ๋ออุยจะได้มากกว่าโอเคเอออุยจะได้มากกว่าแต่ถ้าเป็นตู้นี้ ก็จะเป็นฮินาตะได้มากกว่าโอเคโอเคเออก็มีโอกาสออกสองตัวเนาะโอเคไปสิบ อ่ะอ่ะอ่ะไม่นับไอไอที่โลฟรีนะอ่ะมาเราจะเริ่มอีเวนต์เลยแล้วกันนะครับก็ตามหลักประจำห้องอ่าประจำช่องเรานะครับผมก็คือการเปิดกาชาเนี่ยสิบโปรแรกถ้าออกก็คือเกมรักเรานั่นเองนะครับก็อยากจะลองดูว่าเฮ้ยเกมนี้จะรักเราไหมนะครับเพราะว่าอ่ามีชื่อเสียงในด้านที่แบบโคตรเกลือนะ <laughs> โคตรเกลือถ้าเพชรไม่ถึงเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะได้แลกนักเรียนนะครับซึ่งมันใช้ประมาณอ๋อสองร้อยแต้มประมาณอ่าสองหมื่นสี่พันเพชรอ่าอันนี้ไม่คำนวณมาแล้วนะครับโอเคมาสิบโลแรกจะออกหรือไม่ออกมาดูกันสิบโลแรกจะออกไม่ออกไป หุย มาแล้ว ลุงไม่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 ลุง ไม่ไม่ไม่ลุง หรือลุงนะเอ๊ะงงเออ ดับเบิล แล้วกันนี่นี่นี่ เอ๊ะเหมือนจะไม่ได้เลย เอาไม่ได้โอ้โห
説明や解説が必要なら私に任せてください。
โอเคสิบโล ไปแล้วสิบโล เออ เออ ไป โลที่ นับอันนี้นับรวมเลยกันโลที่สามสิบไป เออนับรวมของเก่าไปด้วย อืม เหมือนจะไม่ลุ้งอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
あの、
ไม่คิดจะมาให้หน่อยหรอ
私が来ても
แม่
よかったと思いましたら、
น้องอุ้ยครับคือ เอ่อตอนนั้นเนี่ย
いつでも。
ตอนนั้นเนี่ยพี่นะครับ พี่คือตอนนั้นเนี่ย พี่ นะครับอวยน้องอุยมากเลยอ่ะเดี๋ยวน้องน้องอยู่ไหนวะเนี่ย น้องอุยครับ คือ พี่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยน้องจำได้ไหมครับตอนที่พี่เจอน้องครั้งแรกคือ ต่อให้น้องเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจนะครับแต่ว่าอยากจะให้เลือกพี่ไว้สักคนหนึ่งได้ไหมนะอืมเออถึงพี่จะไม่ใช่เซนเซแต่ว่า พี่ก็อยากจะเป็นพี่ของน้องนะครับ เออถ้าเราเป็นพี่น้องก็คงจะดีนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเซนเซเนี่ยเดี๋ยวกูจะโดนตำรวจจับเอานะเออข้อหาพรากผู้เยาว์ <laughs> แม่งเลยปีนี้กูก็ยี่สิบแล้วชิบหายน้องอุยก็น่าจะ อายุเลทๆใช่ไหมอืมอยู่กัน นะเนาะเนาะเออเออไปเออโลที่เท่าไหร่วะ <laughs> เอา อยากลุ้งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหืมเซน อ่าเป็นหน้า เอ่อ ชื่อ HacLiT อ่า HacLiT ต้อง เขียนยังไงวะ เอาเอาชี้หน้าไปหน่อย เฮ้ยเอาตัวแรกมาละมาละ ใคร
新年だから
อาโยโกะ
新しい服なだけ。
ปีใหม่ เอ่อ ไม่ไม่ไม่
怪我をされた方はいらっしゃい。
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครครับ
オクソラ
เอ่อคือได้ตัวใหม่มาก็ ก็โอเคโอเคโอเคแต่ว่า อืมไม่ทราบว่าเอ่อ คุณคุณน้องเป็นใครครับเอ่อ มาสมัครเรียนที่นี่เหรอครับเนี่ยโอ้ อ๋อเพิ่งย้ายมาเหรอครับอืมไหนขอขอดูหน่อยเอ่อ skill โอ้เพิ่มประสิทธิภาพอันนี้เขาอันนี้เขาเป็น striker คือเป็นตัว damage ใช่ไหม ไอคอร์สสองด้วยนะเหมือนจะเป็นตัว buff ให้เพื่อนเออโอเคโอเคอันนี้คืออ๋อชื่ออะไรวะคาโยโกะนะครับ อ่าอายุสิบแปดอุ้ย โอ้โหคนนี้ก็จีบได้อยู่เนี่ยเอออ๋อมันดูเอ้ยมันดูข้อมูลตรงนี้ได้ใช่ไหมอ้าว โอ้โหเกิดสิบเจ็ดมีนา วันที่อ่าส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โหพี่ชอบคนตัวเล็กอยู่พอดีเลยน้อง เฮ้ยยังชอบคนตัวเล็กน่ารักเอ้ยอุย อุยสิบเจ็ดมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่นะครับเอออุยตอนอายุสิบเจ็ดนะ คือก็เรายี่สิบเราก็ ห่างกันแค่ไม่กี่ปีนะเออเราก็เออมาเออเขาเรียกว่าเออทำความรู้จักกันได้นะครับ เออเกิดยี่สิบสามมีนาด้วยแล้วก็เอ้ยยี่สิบสามเมษา อ่าส่วนสูงก็ร้อยหกสิบห้าโอ้ยนี่เราชอบอ่านหนังสืออุ้ยเหมือนกันเฮ้ยเหมือนกันแหมคนเหมือนกันชะตามันก็ต้องพงสมพงกันปะวะโอ้โหไปน้องอุยมาน้องจ๋าพี่มาหาแล้วมาหาพี่ได้ไหม ออกมาหาพี่เถอะ อุ้ยลุงอีกอะลุงมะเนี่ย ลุงมะเนี่ย อืมลุ้น อ่า คือ คุณครับ คุณผู้ชม คนเราชะตามันต้องกันมันต้องได้เจอกันปะเออผมไออะไรเขาเรียกว่าผมลิขิตเออมันก็ต้องลิขิตให้มาเจอกันแหม่ โอ้โหไหน อ่ายิ้มอ่า ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาละโอ้โหตัวแรก มาไหมมาไหม เออคุณครูใครอ่ะ
修行部のマスコットババンタ登場。お待たせ先生。
อ่า อ่ะ
で、今日は何しよっか。
ให้ ให้อ่า ให้
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับอืม
小さいからって舐めないで。
ผมแค่เดินผ่านมา ผมแค่เดินผ่านมา
将来性。
น้องอุ้ย คาบาเตะมาเร็วๆ เปิดต่อเนื่องไง เออ มาอีกไหม <laughs> สามลุงเออมาคราวนี้บรรจงเขียนชื่อ นี่ นี่นี่แฮก เออถึงจะดูเขียน A ไม่เหมือน A ก็เถอะ อุ้ยตัวที่เจ็ดมา
ミレニアム学園。
มาแล้วเว้ย เมื่อกี้ใครไม่รู้อืม
条件がクリアされました。
ถือว่าได้รู้จักกัน
試練が怖いと。
เออเดี๋ยวเราได้รู้จักกันในอนาคต นะ
小さいからって舐めないで。
ตอนนี้ไม่อวยต้องน้องอุยก่อนเอาตัวหน้าต้องอวยต้องอวยตูนไอ
浦和花子です。これからいろいろ
อวยตัวหน้าตู้ก่อน
よろご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
อืมเดี๋ยวฮาสึนะนี่ก็ไปปั้นนะเออเห็นรู้สึก เอ่อ เอ่อใหญ่ดีครับอืมหมายถึงเป็นคนที่ดูยิ่งใหญ่นะมาแล้วมาตัวนี้มาแน่นอน
ミレニアムの応援団長、白石詩羽。
อุทหา
冷たい理性と熱い情熱で
มาทำไม เขาให้เปิดตัวน้องใหม่ไม่ใช่น้องเก่า
皆を応援するとしよう。
โอ้ขัดจังหวะใจพี่จริงๆเลย เขาให้เปิดตัวน้องใหม่มาทำไมเนี่ย รอบนี้ไม่ลุงไหมเนี่ยไม่ลุงโอ้ เออ ฝากว่าด้วยครับฝากว่าเหมือนเดิมอืมเขาให้เปิดตัวน้องใหม่ เฮ้ย สคิปไปเลยมันเหลือเท่าไหร่สองพันสี่ได้อีกสองรอบน้องอุ๋ยครับคือพี่อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า อนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะถ้าน้องไม่มาเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวพี่หลวมตัวไปไปกดคนอื่นก่อน <laughs> พี่หลวมตัวไปกดคนอื่นก่อนเออแล้วอนาคตเห็นรู้สึกว่าเออคือเกมเนี้ยตู้ ไม่ใช่ตู้ต้องบอกว่าตัวมันมีหลายตัวและมีหลายชุดซึ่งเงินกูหมดแน่อืม เอาเอาจริงนะแค่ตอนเนี้ย HoYoverse อะเกมเดียวอะ คือ HoYoverse เอ่อ Honkai มี Honkai มี Honkai Impact Honkai Star Rail Genshin สามเกมผมเลือกได้ผมเลือกเติม เลือกเติมได้เกมเดียว แล้วมันยังมี Princess Connect Redrive ซึ่งอันนี้ฟาร์มเพชรคือ เอ็น แล้วนะครับก็ได้เรื่อยๆนะอันนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เพชรหมดก็ชิบหายกัน นะครับแต่ว่าบุคไคเนี่ย คือน้องก็ต้องเข้าใจนะพี่มีเกม gacha สี่เกมและยังมีอีกเกมหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงด้วยยังไม่อยาก spoil ยังไม่อยาก spoil นะ เออมันยังมีอีกเกมหนึ่งน้องคือน้องเนี่ยถ้าเข้าใจกันนะครับก็ กรุณา จับมือพี่ไว้ และ มาไหม จะมาไหมเฮ้ยจะมาเฮ้ย ยังไม่มาอยู่
給食部のジュリと言います。
เอาแล้ว คุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
คุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม ไอ้โลสุดท้ายนี่แหละ โลสุดท้ายนี่แหละเอออืมคือเพชรเพชรจะหมดแล้วไอ้โลเนี้ยแหละ อืมผมเชื่อเลยนะว่ามันต้องได้หรอวะ เออ คือน้องอวยอ่ะ ไม่มีทางไม่ออกแค่น้องเขินเออเก็บตัวอยู่บนห้องนะครับเออเราก็แค่ต้อง เอ่อ ดี เอ็ม ไปหาน้องเออเผื่อน้องจะไม่เห็นอาจจะต้องโทรไปด้วยนะเอออ่ะโทรหาน้องหน่อยมาไหมมามาไหมลุงหน่อย ลุงให้กูหน่อย ลุงทีได้ไหม ไม่ สนิทเลยเหรอไม่เลยเหรอ หรือกูเล่นใหญ่ไป น้องแม่งไม่มาแล้วโอ้โหเหลืองเหลืองอลาม
小さい子だって将来性はものすごいんだから。一緒にこれまでの思い出を振り返ってみませんか？
อ๋อนี่นี่นี่มีกิจกรรมซูรุกิ
今日も蒸し暑いですね。
อ๋อ
熱中症に。
โอเคโอเคอืมหลบตัวไปเอาคนอื่นดีกว่า <laughs> น้องไม่มา โอ้โห
あ、あっさりと。
คือมีกิจกรรมมาอีกซึ่งเดี๋ยวไปเล่น <coughs> เดี๋ยวไปเล่นนะครับแล้วก็ยังมี
満足満足です。
อ่าอันนี้หมดแล้วอันนี้เล่นไปแล้วเมื่อวานแล้วก็มันก็มีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่แล้วก็มี ไอ้บันทึกอ่าภารกิจตรงนี้ ก็ยังมีอีก ซึ่งทำไมมันยังไม่ครบวะตอนนั้นผมไม่ใช่ว่า เล่นครบแล้วเหรอเจ็ดวันหรือมันในนี่วะกลับมาใหม่ปะ เอออันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเออก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีออกมาเลยเก้าสิบโล อืมแต่เฮ้ยแต่เราอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับเพราะว่า มันยังเหลืออีกถ้านับสิบวันวันนี้คือวันแรก ซึ่งเหลืออีกเก้าวันเรายังมีลุ้น เก้าวันกดสิบโลฟรี เออ ก็เป็นเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้โห มันต้องออกสักวันนะวะข้างในอนาคตข้างหน้าเออซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวรอดูในชุมชนได้เลยว่า อ่าจะได้ผมจะได้ไหมนะครับก็มีอะไรก็ผมจะโพสในชุมชนนะเออถ้าได้มาก็ดีใจกันด้วยนะกันนะสำหรับใครที่ได้มาก็ดีใจกันด้วยนะครับได้ตัวที่อยากได้นั่นเองนะเออเดี๋ยวรอบหน้าเปิดไอ้นี่ เนาะฮินาตะ เออโหคือเกมนี้ชุดว่ายน้ำคือดีมากล่อ เอ่อล่อ ล่อใจนะครับใช้คำว่าล่อใจ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่มีข้อมูลหรือ มีอะไรที่ อ่าพอจะแนะนำในเกมนี้มาอีกก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับเพราะว่า อ่าก็มันเห็นมันมีอะไรมาเยอะแยะมากมายก็เลยนะครับผมก็แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไปละเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
はいはい。誰がいるかい答えてよ。まだのセンスな毎日もしいたら答えてほしい。ねえ、誰。